กลับมากันต่อนะคะช่วงนี้นะคุณผู้ชมนะคะเราจะอยู่กับนี่เลยนะคะหลายคนบอกว่าเนี่ยพี่เต๋าคะคอลลาเจนเนี่ยหนูซื้อมาหลายยี่ห้อ หนูซื้อมาหลายยี่ห้อแล้วหนูกินเขาบอกไม่คาวไม่คาวหนูกินไปทำไมมันคาวหมดเลยพี่บอกเลยคอลลาเจนยังไงก็คาวค่ะจะคาวมากคาวน้อยยังไงก็คาวนะคะแต่ว่า กินยังไงให้เห็นผลมันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้คอลลาเจนอีกเกรดหนึ่งมาขายให้กับเราซึ่งกินไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มักจะอ้วนนะคะเพราะผสมแป้งนะคะแล้วก็ถูกขับถ่ายออกไปไม่ได้เห็นผลอะไรมากมายเพราะมันต้องกินไปทั้งชีวิตถึงมันจะรู้เรื่องนะคะวันนี้เรามีคอลลาเจนตัวหนึ่งนะคะชื่อวีเจนนะคะ C+ นะคุณผู้ชมนะคะเป็นตัวที่มันพิเศษกว่าคนอื่นเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเขาใส่สารสกัดจากเบอร์รี่เบอร์รี่มีวิตามินซีสูงจำไว้นะคะกินคอลลาเจนต้องมีวิตามินซีประกบนะคะถ้าไม่มีวิตามินซีประกบมันจะไม่ออกฤทธิ์และก็จะไม่เห็นผลตัวนี้จะดูดซึมได้แบบว่า 90% เพราะว่าอนุพันธ์มันเล็กมากมันคือ type 3กับ type อะไรนะ type 3กับ type 2นะคะ
ครับ
type 3กับ type 2ซึ่งมันเล็กมากมันดูดซึมมันไม่ใช่เป็นก้อนใหญ่ๆซึ่งว่า มันกินไปแล้วมันเอาไปขับออกไปหมดแต่นี่มันกินแล้วนำไปใช้ได้เลยเหมาะสำหรับใครนะคะผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่ที่มีปัญหาเรื่องกระดูกปวดเข่าปวดข้อปวดตามข้อต่างๆหลายคนก็บอกว่าหนูซื้อมากินแล้วเหมือนกันอ่ะที่มันขายในรายการต่างๆหนูก็กินแล้วมันไม่เห็นผลแล้วมันคาวตัวนี้เห็นผลแน่นอนนะคะปวดเข่าปวดข้อประสบอุบัติเหตุเกี่ยวกับกระดูกแตกกระดูกหักหรือคนที่มีปัญหาเรื่องของกระดูกพรุนคุณกินตัวนี้ไปยังไงก็รู้เรื่องเพราะว่ามันซึมได้แบบ 90% และนอกจากนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมนะคะตัวนี้เนี่ยนะคะจะช่วยในเรื่องของเล็บผมผิวด้วยอันนี้มันคือทางอ้อมอยู่แล้วมันได้ตรงๆอยู่แล้วนะคะมันไม่อ้อมมันได้ตรงๆเลยนะคะวันนี้เรามาพร้อมโปรจัดหนักจัดเต็มให้เลยค่ะ
โปรเลยวันนี้ 1 กล่องปกติ 1,190 บาท เราไม่ขายนะจ๊ะเหลือเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้น และคุณได้โปรนี้ไปไม่พอครับ คุณยังจะได้นี่เลยครับ เป็นวีเจนคอลลาเจนพลัสเป็นเพียวคอลลาเจนใช้ทูและใช้ทรีนะฮะที่เน้นเรื่องของการสร้างกระดูกอ่อนข้อต่อเล็บผมผิวต่างๆ ครบครันเลย ที่เป็นกระปุกแบบนี้ คุณจะได้เป็น 1 กระปุกใหญ่ และไปอีก 2 กระปุกเล็กสำหรับแฟนรายการของเรา เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะฮะโปรนี้จ่ายแค่ 999 บาท คุณได้ไป 1 กล่องแล้ว ไอ้กล่องสีม่วงๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วคุณยังจะได้เป็นกระปุกที่อมถืออยู่เนี่ย เป็นกระปุกใหญ่ 1 กระปุก และกระปุกเล็ก 2 กระปุก แค่รายการเราเท่านั้น รีบแคปรีบโทรได้เลย 999 เท่านั้นเองครับ โทรเลยครับ
ค่ะ
กับ VGEN C Plus ครับ 081 559 7826 ครับ หรือที่ LINE @VGen88 รวมไปถึง Facebook VGen ไทย เว็บไซต์ vgeninter.com หรือจะเป็นช่องทางอื่นๆก็ได้นะฮะจะเป็น Lazada ก็ได้
ค่ะนะคะ
Shopee ก็ได้ Shopping at 24 หรือ True Shopping ได้หมดเลยนะครับ ไปที่ VGen C Plus ได้เลยครับ
ค่ะ อ่ะมากันที่ข่าวบันเทิงต่อค่ะ
มาในช่วงนี้นะครับ เราไปดูคุณแม่เดือนเพ็ญครับ งานเข้ารัวๆเลย เตรียมออกรายการดังแล้วด้วยก็คือคนที่ร้องเพลงคนจนมีสิทธิ์ไหมคะนั่นเองนะครับ ก็บอกว่าไม่มีใครไม่รู้จักเพลงที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้กับคนจนมีสิทธิ์ไหมคะเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดนะครับชีวิตพลิกผันของคนถ่ายทอดอย่างเดือนเพ็ญเด่นดู
ต่างนะคะพี่ก็เกิดมาในยุคที่หมอลำเขาก็ร้องทะลึ่งนะคะเขาทะลึ่งกันมีอยู่ยุคนึงเขาก็ทะลึ่งตึงตังกันอย่างเงี้ยก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไร
อ้าวแล้วทำไมแม่นกน้อยบอกไม่ได้อะ
คือแม่น้องน้อยเนี่ย
ทำไม
ฮะ
ทำไมแม่นกน้อยทำไม
แม่นกน้อยสวยเป็นคนด
อ่ะ ก็ไม่ได้ว่านึกว่าเขาไม่สวย
ี เป็นคนดีเป็นคนเรียบร้อยจริงๆแม่นกน้อยเป็นคนเรียบร้อยไง
อ่ะก็
เธอไปถามคนเรียบร้อยอ่ะคนเรียบร้อยเขาก็จะบอกว่าเขาก็รับไม่ได้
จะรับไม่ได้
<laughs> เพราะว่าแม่แกเป็นคนน่ารักแกเป็นคนเรียบร้อยไง
ปอณัฐวุฒิอ่ะ
พี่ป๋อแกเป็นนักหนุ่มนักเรียนนอกไง
อ่า
แกเป็นหนุ่มนักเรียนนอกแกก็บอกว่าแกรับไม่ได้
อืม
แต่บ้านแกไม่มีหมอลำอยู่แล้วไงเพราะบ้านแกคนเพชรบุรีไง
อืม อืม
บ้านพี่ป๋อไม่มีหมอลำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพี่ป๋อก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนแทนชาวบ้านเขา มึงเข้าใจป่ะ
เข้าใจ
มึงลองไปถามประเภทที่แบบว่ารุ่นกูสิ รุ่นกูเนี่ย
ไม่ต้องไปเดือดร้อนแต่ชาวบ้านเขา
ที่เขาฟังหมอลำกันมาเนี่ย
เออ
มันก็เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วอะกูไม่ได้ฟังแต่กูก็รู้ว่าเขามีทันเรื่องตึงตังสองแง่สามง่าม
เออ มันคือการแสดงหน้าเวที
มึงไปถามเอกชัยศรีวิชัยสิเอกชัยเขาจะบอกว่า
อืม
มันก็ยังมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ไปดูคอนเสิร์ตพี่เอกก่อนโอ้โหคอนเสิร์ตพี่เอกนี่ยัง
เมื่อก่อนพี่เอกชัยก็เคยโดนแต่ว่าพี่เอกเขาก็ไม่ได้เป็นเพลงทะลึ่งแต่มันเป็นเพลงที่
อืม อืม
มันทำให้คนน่ะคิด
สองแง่สองงาม
หมากัด
อ๋อ
คือพวกเราเนี่ยมีความจังนี้จังไรอยู่ในตัวอยู่แล้วไง
ถึงได้คิดไง
เลยได้คิดแต่เรื่องเหี้ยๆไง
เอาได้คนที่บอกว่าโอ๊ยมันไม่เหมาะสมอ่ะมันต้องเป็นคนคิดได้นะ
ถ้าเราฟังผ่านๆการพูดถึงเรื่องพวกนี้ถ้าเราฟังผ่านๆแล้วเราไม่ได้คิดอะไรมันก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
เฉยมาก
แต่ว่าพี่เต๋าเคยเจออย่างที่พี่เต๋าบอกนะคะพวกกียาปากตอแหลมีเยอะในสังคมนะคะ
เลย อืม อืม
ประเภทไม่ชอบหรอกพวกนี้เลยไม่ชอบ เรากลางคืนอยู่ตามเสา ไฟฟ้า โมกสนั่นหวั่นไหว
อืม
เสร็จในปากเรียบร้อยกลืนบลัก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 
อืม อืม
นั่นแหละไม่ชอบไม่ชอบอะไรอะเพลงอะไรอะรับไม่ได้ แต่แย่งผัวชาวบ้านเขารับได้
อืมได้ ไม่ผิดมันไม่หยาบ
ในเพจ ไม่อยากแย่งผัวชาวบ้านเขาไปซี่กับผัวชาวบ้านเขาไปกินเด็กอายุยังไม่ถึงบรรลุนิติภาวะรับได้
อันนั้นไม่หยาบ อืม
แต่พอเพลงพวกนี้รับไม่ได้ไม่เอาเพลงอะไรสกปรก
แต่ก็ยังไม่เห็นนักร้องคนไหนออกมาพูดเรื่องนี้เลยนะ
มันเป็นประเด็น ละเอียดอ่อน
อืม
ถ้าพูดดีคนก็จะสรรเสริญเยินยอแต่ถ้าพูดไม่ดี สังคมก็บอกว่าดัดจริต
แต่ไม่พูดหรอกแต่เขาก็ไปแสดงกันหมดอย่างจ้าอย่างจ้าตะกะแตนลำไยเงี้ยเขาก็ไปร้องนะหน้าเวทีคอนเสิร์ตล่าสุดเนี่ยเขาร้องกันหมดทุกคน
มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์
มันเป็นเพลงที่เขาต้องโชว์
มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์
อืม
เนี่ยก็เขามีคนน้อยโอมแบบโชว์เพลงเงี้ย
ได้ดิ
ได้เลยนะ
องค์ก็ต้องไปร้องเดี๋ยวถ้าองค์มีงานองค์ก็ต้องร้องเพลงเนี้ยมีร้อง
ร้องเลยใช่ไหม ร้องหน้าวัดเลย
ร้องได้อยู่แล้ว
มีเจ้าวาดนั่งอยู่
ได้
หนูก็ร้องเลยเลยร้องสิ
อืมเจ้าว่าใส่ที่คาดผมด้วย
เจ้าบ้านมึงใส่เสื้อผมเจ้าวาดหัวโปกใส่เสื้อผมนี้
เลย เลย
เจ้าวาดอะไร
ไม่เคยดูข่าวเหรออีเจ้าว่าคนนั้นอะ
ไม่เคย
ที่อยู่ที่ร้านผมที่บอกปวดหัวที่ไปจับได้ที่มีสีกาอยู่ใน
เห็นไหมเจ้าอาวาสเห็นไหมล่ะ
วัดอะ เจ้าอาวาสใส่ที่คาดผม
สีกานั่งอยู่ในบ้าน
เออ แล้วเอาที่คาดผมมาแล้วนักข่าวถามว่าเป็นอะไรบอกแก้ปวดหัว
กูเห็นละ
เลย
นะคะ
เท่านั้น เจ้าถึงได้เป็นที่มาว่าเจ้าอาวาสใส่ที่คาดผม
เจ้าอาวาสสวัสดีครับผม กูใส่ที่คาดผมกูยังไม่ต้องล้างออกเลยเพราะว่าที่คาดผมทำให้ผมกูหัก
จะว่าแต่ที่การผม
นะคะ
คือแบวแบวเวอร์นะ
นะคะคนจนมีสิทธิ์ไหมครับ
เออ
มีงานไหนทำไหมครับ
เออ
เส้นไม่ใหญ่ไม่โต
อืม
โลไม่มีจะโชว์
อืมอันนี้คือเพลงปกติแต่ว่าถ้าไปแปลงก็ไปแปลงเนื้อหนึ่งไง
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะมีอะไรนะ
ปริญญาไม่มี
มีแต่
แต่มีนะคะ
ว้าย อีเชี่ยนี่
พูดฮีพูดฮีจ้าพูดฮีฮอนฮุก
ไม่
ฮี
กูได้ยินเป็นอย่างนั้นแล้ว
เนี่ยก็เนี่ยคนเราเนี่ย
แต่มีกีนะคะก็พอ
ไม่ไม่กี
แต่มีกีนะคะ
ไม่ได้
นะคะ
เออ อย่าไปพูดอย่างนี้ไม่คำหยาบคายแม่นกน้อยไม่ชอบแม่นกน้อยบอกไม่ปลื้ม
แม่แกเรียบร้อย
ส่วนไม่ปอ
พี่ป๋อเขาเป็นหนุ่มนักเรียนนอกเขาก็เป็นคนเรียบร้อยไงคนเรียบร้อยมักจะดัดจริตไม่ใช่มักจะฟังของพวกนี้ไม่ได้นะคะมักจะระคายหูนะคะถ้าภาษาชาวบ้านก็ดัดจริตนะคะ
เออ อ๋อ โอเคค่ะ
นะคะ
ไปดูพีพีบ้างดีกว่าครับเขินได้ร่วมงานกับนายณภัทรครับโอดว่ายอมแพ้แค่ใบเฟิร์นคนเดียวนะครับมากันที่หนุ่มฮอตอย่างพีพีนะฮะพีพีกฤษ